สวัสดีครับ Kampanat Ton ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Ton and Toys และใน EP นี้ผมจะมารีวิว Action Figure Friendly Neighborhood Spider-Man ของ MAFEX ครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kampanat Ton ครับผมขอฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูรีวิว Action Figure Friendly Neighborhood Spider-Man ตัวนี้กันครับ เรามาดูที่แพ็กเกจกันก่อนเลยนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ครับก็จะเห็นตัว Action Figure ที่อยู่ด้านในนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นรูปของ Action Figure นี้ครับผมมีชื่ออยู่ครับ Friendly Neighborhood Spider-Man ครับก็มีโลโก้ของหนัง Spider-Man ภาค No Way Home ครับของ Marvel Studio มีโลโก้ของ MAFEX แล้วก็ Action Figure ตัวนี้ใน Line MAFEX เป็นตัวที่ 241 ครับผมเป็นลำดับของ MAFEX ที่เขาจะนับนะครับจากค่าย Medicom Toy ครับผม ทางด้านข้างตรงนี้ก็จะมีเป็นรูปเป็น posture หนึ่งของ Action Figure Spider-Man ตัวนี้นะครับ ก็มีโลโก้หนัง Spider-Man มีชื่อ Spider-Man มีโลโก้เป็นรูปไอคอนของ Spider-Man นะครับ ด้านหลังก็จะเห็นเป็นรูปของตัว Action Figure นะครับใน posture ต่างๆ แล้วก็จะมีเป็นพวกข้อมูลของทางค่าย Medicom Toy เขานะครับ เว็บไซต์ที่อยู่ตามนี้นะครับ มีโลโก้ของ Marvel มีไอคอน Spider-Man ตรงนี้ครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีเป็นรูปของ Action Figure Friendly Neighborhood Spider-Man ตัวนี้อีกรูปหนึ่งนะครับผมมีสติกเกอร์โลโก้ของ Medicom Toy นะครับ ก็ยืนยันว่าเป็นของแท้ของถูกลิขสิทธิ์ของ Medicom Toy นะครับ ตรงด้านบนก็จะมีเป็นโลโก้ของหนัง Spider-Man ภาค No Way Home จาก Marvel Studio ครับ ด้านใต้ครับผมก็จะมีเป็นพวกข้อมูลคำเตือน warning ต่างๆ ตามปกติของสินค้าของเล่นทั่วไปนะครับ แล้วก็มีข้อมูลของทาง Medicom Toy มีเบอร์โทร มีบาร์โค้ดนะครับ มีเป็นสติกเกอร์แบบโฮโลแกรมตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ยืนยันว่าเป็นของแท้ของถูกลิขสิทธิ์ของทางค่าย Medicom Toy ใน Line MAFEX ครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูตัว Action Figure ข้างในนี้กันครับ แกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับ แล้วนี่ก็เป็นแพ็คถาดพลาสติกที่แพ็คตัว Action Figure มานะครับ เราก็จะเห็นทั้งหมดเลยนะครับว่ามีอะไรอยู่ในแพ็คนี้บ้างนอกจากตัว Action Figure แล้วนะครับ ก็คือจะมีเป็น prop ต่างๆ ให้มาเยอะมากเลยครับ โดยเฉพาะส่วนมือที่มีให้เปลี่ยนนะครับผมมีมือเปลี่ยนมาแบบหลายคู่เยอะมากๆเลยนะครับ มีหน้ากากที่ถอดออกมานะครับ มีส่วนหัวที่มีมาให้เปลี่ยนครับผม แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นวงไฟแบบนี้นะครับ ที่แบบเปิดประตูมิติตามในหนังที่เราได้ดูกันนะครับ ให้ Friendly Neighborhood Spider-Man เวอร์ชันที่ tobey maguire รับบทนี้นะครับ ข้ามมิติออกมาจากประตูนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะมีเป็น prop ใยแมงมุมครับผมอยู่ตรงนี้ด้วยอีกหลายเส้นเลยนะครับ ให้ prop มาเยอะมากๆครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูตัว Action Figure ข้างในกันครับ แกะออกมาจากแพ็คแล้วนะครับ แล้วนี่ก็คือตัว Action Figure Friendly Neighborhood Spider-Man ครับผมก็ให้ดูกันโดยรวมก่อนนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ครับทางด้านข้างนะครับ ด้านหลังครับ ด้านข้างอีกข้างนะครับ ทางด้านบนครับ ก็ทางด้านใต้ครับ มาดู detail รายละเอียดกันแบบใกล้ๆนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ครับผมก็จะ เห็นเป็น งานมีความละเอียดมากเลยครับในการ ปั้นตัว Action Figure นี้นะครับ พวกลายใยแมงมุมที่ชุดเนี่ยก็คือเป็นงานที่ปั้นขึ้นมามีความนูนนะครับ มีผิวที่นูนออกมา ไม่ได้แค่ว่าลงสี paint สีแบบปริ้นเฉยๆนะครับ แต่ว่าเป็นการปั้นเป็น texture ที่มีความนูนเส้นนูนขึ้นมาของลายแมงมุม ตามแบบในหนังเลยนะครับ แล้วก็ตรง พื้นสีแดงก็คือจะเห็นเป็น texture แบบนี้ด้วยนะครับ นี่มีความละเอียดมากๆเลยนะครับ ในการทำชุดของ Spider-Man เวอร์ชันนี้นะครับ นี่ก็เป็นโลโก้ของ Spider-Man ตามที่เราได้ดูกัน ในหนังเลยครับผม ตรงตัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรง ชุดที่เป็นส่วนสีน้ำเงินก็จะเห็นเป็น texture เป็นลาย แบบนี้นะครับของส่วนชุด ที่ตัวนะครับที่ขา detail รายละเอียด ดีมากๆเลยครับ ตรงแขนตรงมือแบบนี้นะครับ พวกแบบจุดเส้นเล็กๆน้อยๆนิ้วด้านในอะไรแบบนี้นะครับ ก็ ยังเห็นมีการ ปั้น texture ของลายชุดแมงมุมนะครับ ชุด Spider-Man นี้ ให้ เป็นตามแบบในหนังเป๊ะๆมาเลยนะครับ ตรงด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ก็จะมีโลโก้เป็นรูปแมงมุมอยู่ทางด้านหลังแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหัวที่มีมาให้เปลี่ยนนะครับ เป็นหัวแบบ ถอดหน้ากากนะครับ ก็จะเห็นใบหน้าของ peter parker นะครับ หรือว่านักแสดงที่รับบทนี้ก็คือ tobey maguire ครับผม ก็ผมว่าหน้าตา ก็เหมือนนักแสดงตัวจริงอยู่นะครับ มีความเหมือนในระดับแบบว่า 90% ขึ้นไปเลยนะครับ รายละเอียดการปั้นหน้าแล้วก็การลงสีหน้าคิ้วตา ปาก หนวดอะไรแบบนี้นะครับผม มี detail รายละเอียดที่ ดีมากๆเลยครับ แล้วก็ตรงช่วงคอนะครับ ก็จะเป็น มีส่วนคอตรงนี้มาให้เปลี่ยนด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นคอที่เวลาถอดหน้ากากนะ ก็จะเห็นเป็นสีเนื้ออยู่ตรงช่วงคอด้านบนแบบนี้ด้วยนะครับ ทางด้านตรงผมนะครับ ก็มีการปั้น texture เป็นลายเส้นผมแบบนี้ด้วยนะครับ แต่การลงสีผมอาจจะเรียบๆไปหน่อยไม่ได้มี แรงเงาสีอื่นเพิ่มเติมให้ดูมีมิติมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ เป็นหน้าแบบอมยิ้มหน่อยๆครับผม ของ peter parker นะครับ tobey maguire ที่ถอดหน้ากากออกมาแบบนี้นะครับ เป็นสีหน้า ยิ้มนิดๆนะครับ เทียบกับอันนี้เป็นแบบหน้า นิ่งๆหน่อยอันนี้เป็นหน้า ยิ้มนิดนึงนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้จะเป็นส่วน prop หน้ากากนะครับ ที่แบบเวลาถอดหน้ากากออกมาแล้ว ก็จะมีเป็นหน้ากากแบบนี้เอาไว้ให้ เหมือนเอาไว้ถือนะครับทำท่าถอดหน้ากากแล้วก็ถือหน้ากากไว้ในมือแบบนี้นะครับ ก็จะมีเป็น ร่องเหมือนให้ มือ นิ้วนะครับ มาจับอยู่ตรงบริเวณทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ จะเป็นหน้ากาก แบบนี้ครับ ถอดออกมาก็จะแบนๆแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วน part มือที่มีมาให้เปลี่ยนนะครับ จะมีทั้งหมด 8 คู่เลยนะครับ ผมเยอะมากๆเลยครับ อันนี้ คู่นี้จะเป็นมือแบบนี้นะครับ เป็นมือเหมือนลักษณะแบบ กำไยโหนแบบนี้นะครับ ก็จะมีรูที่ไว้ให้ ใส่ prop กับ ใยแมงมุมแล้วก็เอามือนี้จับโหนเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับมืออันนี้ ต่อไปก็เป็นมือชี้นิ้วชี้แบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยซ้ายขวากำมือแล้วก็ ชี้นิ้วชี้แบบนี้ทั้งสองข้างครับ ต่อไปเป็นมือแบบ ชี้นิ้วเหมือนกันนะครับ ชี้นิ้ว2นิ้วครับผม แล้วก็มืออาจจะ กำหลวมๆนิดนึงแบบนี้นะครับ มีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ มือคู่นี้ก็เป็นท่าแบบ ปล่อยใยนะ เขาจะทำนิ้วแบบนี้นะครับ เหมือนท่า I love you นะครับ ก็เป็น มือที่เป็นลักษณะในตอนปล่อยใยนะครับ ทั้งสองข้างเลยแบบนี้ครับ มือคู่นี้ก็จะเป็นมือที่ กางหลวมๆนิดนึงนะครับ กางนิ้วกางมือออกมา แบบนี้ครับ ทั้งสองข้างนะครับ มือคู่นี้ก็เหมือนคล้ายๆมือเมื่อกี้นี้นะครับ แต่ว่าจะมีความ กางนิ้ว อ้าออกมา มากกว่ามือคู่เมื่อกี้นิดนึงนะครับ ทั้งสองข้างครับผมก็จะเป็นมือลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้จะเป็นมือแบบที่กางนิ้วออกมาทั้ง 5 นิ้วเลยนะครับ แบบนี้ทั้งสองข้างเลย เป็นมือแบบมือแบ กางออกมาแบบนี้เลยนะครับ มือคู่นี้ก็เป็นมือที่ แบกางนิ้วออกทั้ง 5 นิ้วนะครับ แต่จะมีความพิเศษคือจะมีเป็นแม่เหล็กอยู่ตรงนี้ครับผม เป็นมือที่ สามารถ ให้เอาตัวฟิกเกอร์เนี่ยไปเกาะแบบเหมือนจะติดตู้เย็นหรือติดตรง ส่วนที่เป็นโลหะได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีแม่เหล็กอยู่ ก็ทำท่า pose เหมือนแบบ Spider-Man ไต่ผนังแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเกาะอยู่ติดกับ ผนังที่ เป็นโลหะนะครับ เพราะตรงนี้เป็นแม่เหล็กให้ดูดติดได้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนเท้ามาให้เปลี่ยนด้วยนะครับ 1 คู่นะครับ ซึ่งเท้านี้ก็จะมีเป็นแม่เหล็กอยู่ตรงใต้เท้าด้วยเช่นกันนะครับ ให้ เปลี่ยนเป็นเท้าคู่นี้แล้วก็ เอาไปติดกับตรง ตู้เย็นหรือว่าตรงผนังที่มีเป็นโลหะได้นะครับ นี่ก็จะทำให้ตัวฟิกเกอร์เนี่ย ติดอยู่กับผนัง pose ท่าไต่ผนังได้นะครับสำหรับ Spider-Man อันนี้ก็เป็น prop ที่มีเสริมมาให้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของ หนวดปลาหมึกของดร. Octopus เนาะ ข้างหนึ่งนะครับ อันหนึงเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็มี เอามาไว้ให้เล่นประกอบฉากด้วยนะครับ เป็น prop แบบนี้นะครับที่มีเสริมมาให้ แล้วก็จะมีเป็น prop ใยแมงมุมมาให้ด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบ อันสั้นนะครับสองข้าง ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้คือเป็น รูที่ให้ไว้ใส่ตรงข้อมือนะครับ ถอดมือออกมาแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปที่ข้อมือ แล้วก็เป็นแบบเหมือนยิงใยแมงมุมแบบนี้นะครับ ออกจากข้อมือครับ อันนี้ก็เป็น prop ใยแมงมุมอีกคู่หนึ่งที่มีความยาวขึ้นมากว่าเมื่อกี้อีกหน่อยนึงนะครับ ก็จะมีเป็นรูแบบนี้ครับผมให้ไว้ใส่ตรงข้อมือของตัว Action Figure นะครับ แล้วก็ทำท่ายิงใยปล่อยใยออกมาแบบนี้จากข้อมือนะครับ อันนี้จะ ยาวกว่าเมื่อกี้สำหรับอันนี้ก็จะเป็น prop ใยแมงมุมอันที่ ยาวที่สุดนะครับผม ยาวประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้จะไม่มีเป็น ห่วงให้ไว้ใส่ที่ข้อมือนะครับ อาจจะเป็นแบบนี้เอาไว้ให้เป็นมือจับนะ อาจจะเป็นสำหรับ ทำท่าจับโหนใยแมงมุมแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น prop ลักษณะแบบนี้ครับ วัสดุจะเป็นพลาสติกใสนะครับ ก็ มีความยืดหยุ่น อ่อนๆได้แบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่ควรจะไปหักหรืองอมากเกินไปนะ เพราะอาจจะหักอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่วัสดุแข็งนะอ่อนๆ แต่ถ้าหักมากๆอาจจะแบบงอหรือเป็นรอยหักเป็นสี ที่มันจะแตกและดูไม่สวยได้นะครับ อันนี้ก็เป็น prop ประตูมิตินะครับ วงไฟประตูมิติที่ใช้แหวนของ Doctor Strange เนาะ เปิดออกมาแบบนี้ครับผม นี่ก็จะเป็น prop ลักษณะวงไฟนะครับ ก็จะเป็น พลาสติก มีความโปร่งแสงอยู่ประมาณนึงนะครับ เป็นวงไฟสีส้มแบบนี้ครับผม ก็มีรายละเอียด detail ในการปั้นเนี่ย สวยดีเลยนะครับ นี่ตามนี้เลย เอาไว้เล่นแบบ เปิด ประตูมิติออกมาแล้วก็ Spider-Man จาก มิติอื่นๆนะครับ ก็ออกมาทางประตูนี้กันได้ แล้วก็จะมีเป็นฐานตั้งกับ stand ยึดแบบนี้นะครับ ที่ ในกล่องของ Action Figure ของ MAFEX เนี่ยเขาก็จะมีมาให้อยู่ทุกกล่องอยู่แล้วนะครับ แบบนี้นะครับเป็นมาตรฐานของเขาเลยนะครับ ก็จะเหมือนกันทุกกล่องแบบนี้นะครับ มาดูที่จุดขยับกันนะครับผมส่วนหัวนะครับก็จะหมุนได้รอบเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะก้ม ก้มเนี่ยจะเป็นตรงส่วนข้อต่อตรงคอนะครับ ที่ทำให้ก้มได้เยอะๆนะครับ ก็ก้มหน้าก้มคอได้ประมาณนี้ครับ เงยหน้าจะได้เยอะเลยนะครับ แบบนี้นะครับ คอก็จะเอียง ด้านซ้ายด้านขวาเอียงข้างๆได้ประมาณนี้ครับ ตรงหัวไหล่นะครับ ตรงนี้จะมีเป็น Butterfly Joint ครับ ทำให้ขยับแขนมาด้านหน้าเนี่ยได้เยอะนะครับ หรือว่า แขน เนี่ย ไปทางด้านหลังนะครับ ก็จะได้องศาที่มากขึ้นครับผม แล้วก็ หัวไหล่จะหมุนได้แบบนี้นะครับ ยกขึ้น ได้อย่างนี้ครับผม ก็จะหมุนตรงนี้ได้นะครับ ตรงไบเซปนะครับ ก็จะหมุนได้ด้วยแบบนี้ครับผม ตรงศอกครับ เป็น double joint นะครับ ก็จะ หัก เข้ามาได้ตรงนี้คือสุดแล้วนะครับ สุดได้เท่านี้ครับ ตรงที่ข้อมือครับ ก็จะหมุนมือได้รอบเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ ข้อต่อก็จะเป็น ตามแนวแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าหันมือทางนี้ก็จะขยับได้ แบบนี้ครับผม ตามทิศของข้อต่อตรงนี้เขานะครับ ที่จะ ทำให้หัก ขึ้นลงแบบนี้ หรือว่าหักข้อมือแล้วก็จะ เป็นมือแบบมือสับขึ้นสับลงแบบนี้นะครับ ตรงช่วงใต้อกครับ มีข้อต่อตรงนี้นะครับ ก็จะ หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ แต่ว่าตรงลายตรงตัวระหว่างช่วงตัวช่วงบนกับตัวช่วงล่างก็มันก็จะเหลื่อมกันแบบนี้นะครับ หรือว่าเอียงด้านข้าง อย่างนี้นะครับ ถ้าก้ม ก็ได้ประมาณนี้นะครับ หรือว่าแอนไปทางด้านหลังนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ช่วงเอวครับผมก็มีข้อต่อด้วยนะครับ ก็ทำให้หมุนตัวได้ เยอะขึ้นนะครับ ทางซ้ายทางขวา แต่ถ้าหมุนเยอะๆก็คือ ตรงช่วงเอวช่วงล่างมันก็จะ เป็นแบบจุดไม่เชื่อมต่อกันนะครับ แบบนี้ หรือเอียงด้านข้างนะครับ เอียงด้านข้างก็เอียงได้แบบนี้ เอียงเยอะๆก็จะเห็นเป็นแบบช่วงว่างของรอยต่อแบบนี้นะครับ ก้มทางด้านหน้า ก็จะก้มตัวได้เท่านี้นะครับ หรือว่า แอนตัวไปทางด้านหลังนะครับ ก็จะได้ ประมาณนี้ครับผมต้นขาครับก็จะ ยกขึ้นมาได้เยอะเลยนะครับตรงนี้จะมีความเป็นแบบ เหมือนเป็นยางที่นิ่มๆนะครับเป็นพลาสติกยางนิ่มๆนะครับทำให้ยกต้นขาขึ้นมาตรงนี้แล้วจะไม่ติดก็คือ ยกขึ้นมาได้ นี่สูงเท่านี้เลยนะครับ หรือไปทางด้านหลังครับ ไปทางด้านหลังก็ อาจจะติดตรงช่วงก้นข้างหลังนิดนึงนะครับแต่ก็จะได้เท่านี้ครับก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ขากางออกได้ก็คือ180 องศาแบบนี้เลยนะครับ ข้อต่อตรงนี้จะ มีเป็นแบบให้เรา ดึงขาลงมาข้างล่างหรือว่า ดันขากลับขึ้นไปข้างบนได้แบบนี้นะครับ ก็เป็นช่วงที่ขยับได้อีกระยะหนึ่ง ตรงเข่าครับผม ก็เป็น double joint นะครับพับขึ้นมาได้ สุดเท่านี้เลยครับตรงข้อเท้าครับ ก็จะหมุนได้รอบนะครับแบบนี้ แล้วก็เท้าก็จะ งอขึ้น ได้แบบนี้นะครับ หรือ งอลงได้ ประมาณนี้นะถ้างอเยอะๆมันจะหลุดเดี๋ยวข้อมันจะ ดันกันแล้วมันจะหลุดออกมาจากข้อแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ตรงปลายเท้า ก็จะมีข้อต่อให้ หักปลายเท้าขึ้นได้แบบนี้ด้วยนะครับ งอปลายเท้าขึ้นได้ แต่หักปลายเท้าลงไม่ได้นะครับได้แค่งอขึ้นอย่างเดียว เท้าบิด ทางด้านข้างก็ตามแนวของ รอยต่อข้อต่อตรงนี้นะครับ ส่วนหัวที่มีมาให้เปลี่ยนนะครับถ้าจะเปลี่ยนก็คือถอดตรงช่วงคอนี้ออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นเป็นแกนที่คออยู่ด้านในตรงนี้นะครับแล้วก็ เอาส่วนหัวที่มีมาให้เปลี่ยนหัวถอดหน้ากากนะครับ ก็ใส่เข้าไปในแกนนี้ครับผม ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับผม peter parker แบบถอดหน้ากาก Spider-Man แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนใบหน้าเฉพาะส่วนหัวช่วงบนนะครับก็ ถอด ตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็เอาหัวอีกหัวหนึ่ง แบบนี้นะครับก็มาใส่ตรงแกนนี้แทนเข้าไปได้ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม สำหรับมือถ้าจะเปลี่ยนก็คือดึงออกมาได้แบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นแกนอยู่แบบนี้ครับผมแล้วก็เอามือ ข้างที่เราอยากจะเปลี่ยนนะครับ ก็มาเสียบเข้าไปในแกนนี้ได้แบบนี้เลยครับ พ็อปใยแมงมุมนะครับก็ถอดมือออกมาแล้วก็ใส่เข้าไป ตรงข้อมือตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็เอามือ ค่อยมาใส่เข้าไป ก็จะได้เป็นลักษณะมือที่ ปล่อยใยแมงมุมออกมาจากข้อมือแบบนี้นะครับ ส่วนเท้าที่ถ้าจะเปลี่ยนเป็นเท้าที่ติดแม่เหล็กนะครับไว้ไปเกาะกับผนังโลหะนะครับ ผมก็ถอดออกมาได้แบบนี้เลยครับ แล้วก็เอาเท้าคู่ที่มีแม่เหล็กนะครับ ผมก็เสียบเข้าไป กับแกนนี้ ได้แบบนี้เลยครับ ก็จะเป็นเท้าคู่ที่จะไปติดกับผนังโลหะ หรือตู้เย็นก็ได้นะครับ ก็จะทำให้ตัว Action Figure เกาะอยู่กับผนังทำท่าไต่ผนังได้นะครับ อันนี้ผมมีตัว Action Figure ของ Spider-Man หนังในเวอร์ชั่นภาคแรกๆนะครับ ที่เป็นทางค่าย Sony ผลิตออกมานะครับ ที่ยังไม่รวมกับจักรวาล Marvel Studio นะครับผม ตัวนี้นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นทางค่าย Toy Biz นะครับที่ ผลิตออกมาตอนนั้นที่หนัง Spider-Man ภาค 2 ออกฉายนะครับ น่าจะประมาณปี 2002 หรือ 2003 ประมาณนี้นะครับ ที่ของเล่นอันนี้มีออกมานะครับ ก็ลองเปรียบเทียบกับเวอร์ชันล่าสุดที่ MAFEX ได้ผลิตออกมานะครับ ขนาดตัวใกล้เคียงกันนะครับ ดู detail รายละเอียดนะครับผม ก็เป็นตามนี้นะครับ ของเวอร์ชันเก่าเนี่ยผมว่าจะมีจุดขยับที่เยอะกว่านะครับ จุดขยับที่ ละเอียดกว่า ของเล่นเวอร์ชันใหม่ที่ ผลิตออกมานะครับ แต่ว่ารูปร่างอาจจะไม่ได้ดูเหมือนแบบสมส่วนเหมือนกับ ตามในหนังจริง ๆนะครับ อย่างนี้ครับก็จะมี ข้อต่อเนี่ยตรง ช่วงอก ก็มีทั้งใต้อกแล้วมีตรง แอปตรงท้องอีกนะครับ ตรงเอวก็ยังหมุนได้ด้วยนะครับ ช่วงต้นขาอะไรแบบนี้นะครับผม detail รายละเอียดตรงหน้าแข้งก็หมุนได้นะครับ แบบนี้ ตรงข้อเท้าโดยเฉพาะตรงมือเลยนะครับ ตรงนิ้วเนี่ย ขยับได้ทุกนิ้วเลยนะครับ อันนี้ก็ ให้มาดู เป็นแบบเปรียบเทียบกับเวอร์ชั่นของเล่นสมัยก่อนนะที่ผลิต ตัว Spider-Man นี่นะครับ เวอร์ชันในหนังที่tobey maguire นะครับแสดงออกมาก็ให้ลองมาเปรียบเทียบกับ ตัวเวอร์ชันล่าสุดที่ของเล่นในยุคนี้ ผลิตกันออกมานะครับ แบบนี้ครับ ส่วนสูงที่ผมเห็นในระดับสายตานะครับ วัดได้ 15 เซนติเมตรครับ ลองเปรียบเทียบกับ Action Figure อื่นๆในไลน์ MAFEX ด้วยกันนะครับผมทั้ง 2 ตัวนี้มาจากหนังเรื่อง Avengers Infinity War ครับ ทางด้านซ้าย Spider-Man ครับผมทางด้านขวา Thor ครับ ลองเปรียบเทียบกับ Action Figure ของ MAFEX ที่เป็นฮีโร่จากค่าย DC นะครับ ทางด้านซ้าย Shazam จากหนัง Shazam ครับผมทางด้านขวา Aquaman จากหนัง Aquaman ครับ ลองเปรียบเทียบกับ Action Figure จาก Line Marvel Legends Series ของค่าย Hasbro ครับ ทางด้านซ้าย Spider-Man จากหนัง Spider-Man Homecoming ครับ ทางด้านขวา Deadpool จากหนัง Deadpool ครับ ลองเปรียบเทียบขนาดกับ Action Figure จากเรื่อง Spider-Man ในเวอร์ชัน Comics ครับผม ทางด้านซ้าย Spider-Man ทางด้านขวา Mary Jane Watson ครับ ทั้ง 2 ตัวนี้เป็นงานจาก Line Marvel Legends Series ของค่าย Hasbro ครับ สำหรับผู้ที่สนใจสนับสนุนการรีวิวของเล่นต่างๆในช่องของผมนะครับ ก็สามารถที่จะสนับสนุนกันได้ที่ QR code นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยครับ ผมขอฝากไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง Kampanat Ton เพื่อไม่พลาดคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันครับ